วันนี้ขออนุญาตรีวิวหน่อยค่ะ มีเครื่องวัดความดันที่บ้านแล้ว ปุ่มเปิดปิดไม่ติดนะ ปรากฏว่าเพื่อนน่ะมาเห็นว่าเขาเขียนว่ารับประกัน ตรวจเช็คสภาพเครื่องฟรีตลอดอายุการใช้งานใช่ไหม รับประกันคุณภาพสามปี ซึ่งจริงๆเราซื้อมานานมากแล้วล่ะ แล้วเราก็เลยส่งไปรษณีย์ไปที่บริษัทเขา นะคะ ปรากฏว่าเขาส่งกลับมาประมาณสองอาทิตย์ โดยที่ลืมทวง ลืมทวงจริงนะ เขามีใบวัดคุณภาพอย่างดีเลยนะ ว่าโอเคหมดเลยทุกอย่าง แล้วก็โอเคหมดเลย เราก็แบบ เฮ้ย จริงเหรอ แล้วเราก็เลยมาลองใช้ดู มัน work อะมันใช้ได้แล้ว แล้วเราไม่ต้องเสียอะไรเลยนะ คุณเราส่งแค่ไปรษณีย์ไปบริษัท แล้วก็ add ไลน์เขา แล้วก็คุยกับเขาว่า ของเรามีอาการอะไร อันนี้ error เพราะเราไม่ได้ใส่มือลงไปนะ นะคะ ที่อยู่ที่จะส่งไปซ่อมนะคะ อันนี้เลยนะคะ แล้วก็เบอร์โทรลองติดต่อนี้ได้เลยนะคะ คือประทับใจมาก เพราะว่าเราได้กลับมาแล้ว